คุณคิดว่าใครจะได้เป็นอาชญากรที่เก่งที่สุดของ The Horseman และใน NowYouSeeMeNowYouDont The Horseman จะไม่ได้มีแค่ 4 แต่มาถึง 7 เพราะโจทย์ใหญ่ครั้งนี้ไม่ธรรมดา คือปฏิบัติการปล้นรอบโลก ชิงเพชรพันล้านจากมาเฟียตู้แม่
This is gonna be fun.
หงายไพ่7อาชญากรแห่ง The Horseman Atlas รับบทโดยเจสซี่ไอเซนเบิร์กกลลวงตาทำลายทุกกฎของความเป็นไปไม่ได้ เมริตรับบทโดยวูดดี้แฮร์เรสันกลสะกดจิต ใหญ่มาจากไหนก็ไม่เกินการควบคุม แจ็ครับบทโดยเดฟฟรังโกกลไพ่จู่โจม โจมตีคู่ปรับด้วยไพ่อย่างอิสระและเด็ดขาด เฮนรี่รับบทโดยไอลาฟิชเชอร์ กลปลดพันธนาการไม่มีอะไรที่ขังเธอเอาไว้ได้ และเปิดตัวสมาชิกใหม่ทีม The Horseman Gen 4 ชาลี รับบทโดย Justice Smith กลเวทมนต์ create เทคนิคลูกเล่นกล เป็นเสมือนเวทมนต์เหนือจริง จูน รับบทโดยอาริอานา กรีนแบกกลแนวตั้ง สูงแค่ไหนก็ไปถึงในพริบตา พร้อมทักษะไขรหัสที่น่าทึ่ง
Lead the way.
I think he loosened it for her, ultimately.
บอสโก รับบทโดย โดมินิกเซซากลเสี่ยงตาย ทุกสถานการณ์อันตราย พร้อมท้าทายไม่กลัวความตาย โดย mission ครั้งใหม่นี้ บัญชาการโดยแทดเดียส บิดาแห่ง The Horseman รับบทโดย มอร์แกนฟรีแมน
Two generations of magicians brought together for a reason.
เจ็ดอาชาจะสาดกลใส่กันไม่ยั้งเดิมพันโคตรเพชรพันล้าน และเตรียมจับตาดูชุดกลใหม่จาก The Horseman ที่โลกยังไม่เคยเห็น เปิดโชว์ปล้นโลกโดยผู้กำกับ Venom และ Uncharted
Diamonds are forever.
NowYouSeeMeNowYouDont อาชญากรปล้นโลก 3
Want to see a magic trick?
13 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์